สวัสดีตอนเช้าค่ะ ชั่วโมงเร่งรีบ มาโหนรถไฟไปทำงาน ให้อ้ายฝรั่งมาส่งข้างนั้น จอดถ่ายนะ ส่งแล้วก็วิ่งมา รถไฟมา ขบวนนี้ก็เข้ามา แล่นเมื่อย ย้านบ่ทัน ย้านทางงับ จอดวางนั้น วางลานจอดรถก็แล่นมา แล่นมานำทางจักรยานวางนั้น แล่นมา ประมาณจัก 100 เมตรนี่ล่ะ แล่นก็ข้ามทางมา กะซั้นย้านทางงับ ถ้าทางงับมันก็ข้ามมาบ่ได้นะ รถไฟมาแล้ว ตี 5:50 โอ้ย ปวดหัว รู้สึกว่าจะเห็นสาวไทยผู้หนึ่ง สาวน้อย สาวน้อย สาวไทย บ่แน่ใจ แต่ก็ทักทายสวัสดีเขาเจ้าอยู่ บ่กล้าถาม ไป ตี 5 กดออด อย่าสว่าบ่เปิดได้ ก็มานั่งที่เดิมของเรา ชั้นหนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง ลืมบายบายอ้ายฝรั่งมันไปแล้ว ขับรถไปแล้ว ข้าแต่ห่วงถ่ายรูป เห็นข่อยบ่พุ้น ใส่ทั้งผ้าพันคอ ใส่ทุกอย่าง เสื้อกันฝน แต่ว่าฝนบ่ตกมื้อนี้ มื้อนี้ฝนบ่ตก แต่ก็เตรียมไปนำหั้นล่ะ เฮาก็บ่ฮู้แน่นอน เป็นผ้าร่มหั้นนะ เป็นผ้าห่มกันฝนได้ กันหนาวได้ กันฝนได้ จอดจักรยานทิ้งไว้บัก 4-5 มื้อแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิยางแบนบ่ แล้วก็ลุ้นไป ยางบ่แบนก็โชคดีไป ยางแบนก็ได้ย่างเอา ย่างก็ประมาณบัก 40 นาที 45 นาที ย่างไปจากสถานีรถไฟวางนั้นไป แต่ว่าก็เผื่อเวลาไว้อยู่ดอก เพราะข่อยมันเป็นตี 5 เนาะ ตี 5:50 เข้างานก็ 7 โมงจั่งซี้นะ ก็มีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่า เผื่อไว้ บ่ฮู้ว่าเหตุการณ์เป็นจั่งใด
Doetinchem de Huet. Station Doetinchem de Huet.
Doetinchem de Huet. Doetinchem de Huet. สำเนียงมันก็บ่ได้เป๊ะคือเขาเนาะ เมื่อย แล่นนำรถไฟมันก็เมื่อย กินข้าวรองท้อง กาแฟ มืดๆ เห็นไหม ข้างนอกมืดตื้อๆ ก็ไคอยู่ ก็ยังว่ามีคนอยู่ มีคนขบวนขึ้นมานำกันประมาณสี่คน ทั้งขบวนมีสี่ห้าคน แต่เขาเจ้าก็เดินทางเป็นเวลาเนาะ ตรงเวลาเป๊ะๆ จั่งซี้นะ มาจอดสถานีที่ 1 คนทำงานนำกันยกไม้ยกมือ เห็นบ่ สวัสดีทักทายกัน การเดินทางของเรา มื้ออื่นก็สิได้โหนรถเมล์คือเก่า เพราะว่าธรรมดามื้อนี้ก่อน ข้อยลาไว้ว่าจะไปหาหมอ บัดทีนี้หมอก็โทรมาบอกว่าบ่ต้องมา ยกเลิก เพิ่นว่า ไปหาหมอก็บ่มีแนวเฮ็ด เพิ่นว่า บ่มีแนวสิเฮ็ดให้ มัน เขาแบบ เขาสแกนแบบ 3D อิหยัง 3D สแกน เอ็กซเรย์ไปเบิดแล้ว ถ่ายรูป ถ่ายเบิดซุอย่าง เขานัดเนาะ นัดทุกอาทิตย์ อาทิตย์เจ็ดแปดเทื่อนัด บัดทีมันไปหาหมอ หมอก็บ่ฮู้จักว่าคำสิเฮ็ด เขาก็เลยยกเลิก ไม่จำเป็น เพิ่นว่า หมอสองคน หมอสองคน ของฉันไม่ต้องมาแล้ว ข้อยก็บ่แม่นคนนัดเนาะ เขาเป็นคนนัดเนาะ หมอผู้เดียวนัด แต่ว่าหมอผู้เดียวนัด แต่บ่ได้ปรึกษากันติ เขาเจ้าบ่ได้ปรึกษากัน เพราะว่ามันได้ใช้หมอสองคน หมอตรวจ แล้วก็หมอทำ หมอลงมือเฮ็ดกับหมอตรวจบ่คือกัน เขาเจ้าบ่ได้นัดกัน ข้อยบอกว่าสิฟ้าวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อ ข้อยว่าข้อยสิไปเมืองไทยหั้นดอก เทื่อข้อยได้ไปเที่ยวประเทศไทยหั้นดอก ถ้าบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ด บ่ต้องรอไปอีก เขาย้านบ่ได้เงินดอก เบิ่งทรง เขาก็ฟ้าวนัดเลย นัดตะพึดตะพือเลย บัดยามเฮาเจ็บเฮาปวด เฮาไปขอความช่วยเหลือ บ่อยากเฮ็ดให้เฮา ว่าฉันปวดมาก ช่วยฉันหน่อย เนะ ไม่ได้นัด ว่า บอกว่าบ่ได้นัด บ่ได้นัดก็เฮ็ดบ่ได้ ก็ว่า เอ้ย บัดยามเฮานัด ยามเฮ็ดนัดให้เฮา นัดแล้วก็มายกเลิกให้เฮา จักหมอก็เป็นประสาทบ่หมอล่ะ เบิ่งทรง โอ้ย ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี้ล่ะเนาะ
Station Peel.
บ่มีแนวเว้า เว้าพื้นแล้ว เว้าพื้นหมู่ ส่ำนี้ล่ะค่ะ รองเท้า ถอยรองเท้าออกมาใหม่ รองเท้าทำงาน เจ้าของบริษัทก็ซอยออกซอย ข้อยก็ได้เสีย 25 ยูโรนี่ล่ะ นอกนั้นเขาเจ้าออกให้ 100 กว่ายูโรเขาเจ้าออกให้ ที่ทำงานออกให้ ข้อยก็จ่ายเพิ่มเอาเอง สวยไหมคะ รองเท้าหัวเหล็ก งาม เดี๋ยวปีหน้าซื้อเอาสีชมพู ปีนี้เอาสีแดง ปีหน้าเอาสีชมพู เอาหลายๆ สี ให้มันมีทุกสีเลย อีกสถานีหน้าก็ถูกของเรา เป็นของเรา เราก็จะได้ลง เจอกันนะคะ บ๊ายบาย